เกือบถึงชีวิต สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดกลางวังเย็นทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดีๆ ที่มีแต่สาระ ความรู้คู่วังเย็นค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน เด็กหญิงวลิตนันท์สุนอาจ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
และดิฉันเด็กหญิงประภาวรินทร์แผนคงงาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เราจะพาไปย้อนรอยวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของมหากษัตริย์ ที่ได้รับพระราชสมัญญานามมหาราชค่ะ
แหล่งความรู้สำคัญที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ มาจากหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
โดยเฉพาะเล่มที่สองที่ได้รวบรวมเรื่องราวของมหาราชในประวัติศาสตร์ไทยไว้อย่างละเอียด เล่มนี้ให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากๆเลยค่ะ
มหาราชหมายถึง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติอย่างแท้จริง ซึ่งในประวัติศาสตร์ไทยมีหลายพระองค์ที่ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นมหาราชค่ะ
เนื้อหาในเล่มสองได้กล่าวถึงพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกอบกู้เอกราช การสร้างความมั่นคงให้แก่บ้านเมือง หรือการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เช่น ด้านกฎหมาย ด้านการค้า และด้านวัฒนธรรม
ทุกพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของความเสียสละ ความกล้าหาญ และความรักชาติ ที่พวกเราทุกคนในฐานะคนไทยควรศึกษาและน้อมนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ
การได้เรียนรู้ประวัติของมหาราชทำให้เราเข้าใจรากเหง้าของความเป็นไทยมากขึ้นค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองมาอ่านดูว่ามหาราชแต่ละพระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจสำคัญอะไรบ้าง และทำไมเราจึงเรียกประเทศของเราว่าพระราชอาณาจักรไทย
รีบไปที่ห้องสมุดแล้วหยิบสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่ม 2 มาอ่านกันนะคะ อ่านจบแล้วเพื่อนๆอาจจะมองประวัติศาสตร์ด้วยความภาคภูมิใจมากขึ้นค่ะ
สุดท้ายนี้มาเพิ่มคลังคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับมหาราชในประวัติศาสตร์ไทยกันค่ะ
KING King หมายถึงพระราชาหรือพระมหากษัตริย์
HISTORY History หมายถึง ประวัติศาสตร์
HERO Hero หมายถึงวีรบุรุษ และในวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันสำคัญที่พวกเราชาวไทยควรน้อมรำลึกถึงค่ะ นั่นคือวันวชิราวุธ หรือวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6
พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศชาติมากมายหลายด้าน ทรงเป็นนักปราชญ์นักประพันธ์และที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเรานักเรียนก็คือ การที่พระองค์ทรงพระราชทานกำเนิดกิจการลูกเสือไทยขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2454
นอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งโรงเรียนและมหาวิทยาลัยมากมาย เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทรงปลูกฝังความรักชาติให้คนไทยผ่านการตั้งกองเสือป่าค่ะ
เพื่อเป็นการน้อมรับรำลึกถึงมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ขอเชิญเพื่อนๆรับชมวีดิทัศน์ พิเศษเรื่องต้นกำเนิดลูกเสือต่อจากนี้ได้เลยค่ะ
นี่วิธีผูกเงื่อนพิรอด เราสอดเชือกเข้าไปแบบนี้
ได้แล้วค่ะ
อืม
โอ๊ยทำไมมันยากจังเลยครับปู่ ผมทำไม่ได้ตั้งแต่เทอมที่แล้ว และไอ้วิชาลูกเสือเนี่ย เรียนกันไปทำไมอ่ะ ผมยังไม่เข้าใจเลย
วิชาลูกเสือน่ะเขาให้เรียนไว้เสริมประสบการณ์ชีวิต ทำให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ และเป็นที่พึ่งให้ผู้อื่นได้ด้วย แต่ที่มาที่ไปของลูกเสือ ปู่จำได้ไม่ค่อยแม่น จำได้แต่รัชกาลที่ 6ทรงเป็นผู้ก่อตั้ง เดี๋ยวปู่ลองเข้าไปหาดูหนังสือในบ้านก่อนนะ
อะไร จะไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ฉันอยากรู้นี่ว่ามีลูกเสือครั้งแรกเป็นยังไงไหนไม่อยากไปก็อยู่ที่นี่นะปากกาขนนกตื่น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 
โอ้ยตายแล้วโอ้ยหมดกัน โอ้ยแย่เลย ฮะ เลิกดีแต่หัววันเลย
โชคดีนะครับ
โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย สมัยรัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2460
พี่คะหนูขอถามหน่อยสิคะทำไมพี่ถึงมาเป็นลูกเสือล่ะคะ
ใช่ครับไหนจะต้องมาแต่งชุดแบบนี้อีก เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อน
ในหลวงท่านตั้งคณะลูกเสือขึ้นมา ก็เพื่อสอนว่าเยาวชนอย่างเราถ้าเรียนอย่างเดียว ก็จะเป็นแค่หนังสือเดินได้นะ ต้องออกนอกห้องเรียนบ้าง ไปเจอประสบการณ์ต่างๆ บ้างแบบนี้
แบบนั้นมันก็ฟังสนุกดีหรอกครับ แต่ไอ้ที่ต้องเดินทางไกล ต้องเรียนผูกเงื่อนอะไรพวกเนี้ย ผมไม่เข้าใจ
มันก็ต้องฝึกวินัย รู้จักอดทนแล้วก็เสียสละด้วย และวิชาลูกเสือก็อย่างที่น้องๆเห็นเมื่อกี้แหละ ว่ามันสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ถึงเราจะเป็นแค่เด็กก็ตามอ่ะ แล้วนี่รู้ไหมว่าสยามของเราเป็นชาติร่วมก่อตั้งสมัชชาลูกเสือโลกด้วยนะ เอาละเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เจอแล้ว อีกเหตุผลที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงตั้งกองลูกเสือก็เพราะ แต่ก่อนนะผู้คนไม่ค่อยเข้าใจคำว่าชาติกันหรอก เมื่อไม่รู้จักแล้วจะสอนให้รักชาติได้ยังไง ท่านจึงเริ่มที่จะสอนให้คนรัก และเสียสละให้หมู่คณะของตัวเองก่อน แล้วค่อยๆขยายมาเป็นการรักและเสียสละเพื่อประเทศชาติในที่สุดยังไงล่ะ รู้อะไรไหม เมื่อเราผูกเงื่อนได้อย่างถูกวิธี ก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ถึงขนาดชักลากรถบรรทุกคันใหญ่ๆ หรือเรือลำโตๆได้ ก็เหมือนผูกความรักความสามัคคี ย่อมจะทำให้เกิดพลังอันแน่นแฟ้นกลมเกลียวในบ้านเมือง แต่ถ้าผูกผิดวิธีก็พันกันยุ่งเหยิงจนเกิดอันตรายได้
ที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 ก่อตั้งลูกเสือขึ้นมา ก็เพราะต้องการให้เยาวชนของไทย สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนอกห้องเรียน มีวินัย อดทน และรู้จักเสียสละ โดยมีจุดร่วมคือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติในอนาคต
สุดท้ายนี้ความรู้คู่วังเย็นหมดเวลาลงแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ